สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เราแวะมาเยี่ยมคุณยายเข็มค่ะ คุณยายเข็มไม่สบายนะคะ เพิ่งออกจากห้องผ่าตัดค่ะ คุณยายเข็มบอกว่าอยากจะได้ กวักมรกตขาไก่ เราก็เลยต้อง เอามาฝากค่ะ ต้นนี้เราเอามาฝากนะคะ ไม่เห็นเจ้าของบ้าน เห็นแต่รองเท้าฝากไว้ตรงนี้ ประตูก็ปิด แต่ต้นไม้ยังอยู่ เดี๋ยวสำรวจก่อนนะคะ อันนี้เป็นกวักมรกตดำค่ะ ว้าว ใบใหญ่ มันวาวเลย คนอยู่ไหมเนี่ย เดี๋ยวจะทักหานะคะ น่าจะพักผ่อนในบ้าน ส่วนกลุ่มนี้นะคะก็เป็น ขี้ปลาวาฬแบบไม่ด่าง ส่วนนี้เป็นต้นช้อนเงินช้อนทอง คุณแม่เข็มบอกว่าปลูกมามากกว่า10 ปีนะทุกคน ปลูกเป็นไม้ประดับประมาณนี้ค่ะ เห็นที่ร้านเขาตัด เล็กๆนะทุกคน ตัดเป็นช่อเล็กๆ แล้วก็เอาไปขาย แต่ยายเข็มเขาปลูกเป็นไม้ประดับ ต้นใหญ่เหมือนกันนะ ส่วนโซนด้านนี้นะคะ เป็นครีบปลาวาฬด่าง โอ้ต้นใหญ่สวยจังเลย ใช้ แกลบด้วยนะ โอ้โห มีทั้งแบบใบกลมแล้วก็แบบใบไม่กลม มีกวักมรกต ว้าว อยู่หลังบ้านค่ะทุกคน นั่งร้องเพลงสบายใจเลย เดี๋ยวไปเอากวักมรกตขาไก่มาให้แม่ก่อน แวะมาเยี่ยมแม่ก็เป็น อะไรนะผ่าตัดไทรอยด์นี่แหละค่ะ ก็เลยแวะมา พอดีบ้านอยู่ข้างๆกันนี่แหละทุกคน สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะ สิไปหน้า ก็เลยแวะมาหา ป๊าด นางคุ้ม ใบใหญ่ใบโต โอ้กำลังขายต้นไม้
ลูกค้า มัน
<chuckles> อ๋อลูกค้าจะเอาใช่ไหม
นี่นางนี่
โอ
มันเป็นแบบนี้ของหนูให้แต่ไม่ได้
้ อันนี้แม่กำลังขาย ใช่ไหม
ใช่
โอ้กำลังลูกค้าติดต่ออุ้ยโตเร็วนะ ตอนนั้นหนูเห็นไอ้นี่ยังเขียวๆอยู่เลย
เนี่ยมันมีหน่อแล้วเนี่ยนะ
ใช่ใช่
เขาให้แล้ว30,000กิ่งละหมื่นนะเขาเห็นหน่อไงเขาเห็นหน่อ
อ๋อ เขาเห็นอนาคตไกลใช่ไหม
บักคำหลามันสิมาเอา ก็เลยถ่ายรูปไปมันว่างั้นน่ะ
อ๋ออยู่จังหวัดอะไรคะ
ฮะ
ลูกค้าแม่
เขาอยู่ลพบุรี
อู้อยู่ลพบุรีมาไกล
นะ เขาอยู่ลพบุรี
โอ้ยจะไปเที่ยวลพบุรีแล้วเหรอ
เออเลยกำลังตกลงราคากับมัน แต่มันต่อสองมันต่อ28
กำไรดีนะเนี่ย นี่แหละเขาบอกว่าอะไรนะ
ใช่
ฝากเงินไว้ในดิน
ใช่
ลูกชายหนูบอกว่า
ฝากทรัพย์ไว้ในดิน
แม่ แม่เขาน่ะฝากเงินไว้ในดินนะเขาคุยกันไงลูกหนู
โอ้เก่งมากเลย
ก็เลย
อ่าเก่งมาก
นี่แหละแต่ว่ามาเจอแม่นี่แหละของแท้ฝากเงินไว้ในดินหนูจำได้เนี่ยเมื่อไม่นานมานี้เองคุณแม่ซื้อก้านนี้
ใช่ ใช่ใช่
18,000ใช่ไหม
ใช่18,000
หลังจากนั้นมีแค่ก้านเดียว
ไม่แค่ก้านเดียว
ไม่มีหน่อไม่มีหัว
อันนี้ ไม่มีหน่อไม่มีหัว
หลังจากนั้นมาหาแม่อีกรอบนึงเห็นสองก้านนี้
มี สองก้านแล้วก็
เขียวๆเพิ่งขึ้นมาใหม่
ใช่ ใช่แล้วก็มีหน่ออีกแล้วด้วย
แต่ว่าวันนี้
เห็นหน่อโผล่แล้ว
ป๊าดสองก้านนี้แบบ
สวยมาก อืม
พร้อมขายแล้วอ่ะ
เขากำลังต่อเนี่ย28ว่าแม่ แม่กันบ่ทันได้ตกลง
ขายโลด
28นะวะ
ได้กำไรตั้ง10,000นั่งชมเช้าชมแลงก็ได้เงินหมื่นเนาะ
แต่ว่าถ้าหนอนออกมามันจะได้50,000 เลยนะ
อ๋อ จะได้ 50,000เลยเหรอ
หน่อสองหน่อใช่
แม่บัดนี้
นี่มันมีหน่ออยู่หนูนี่หน่อหนึ่ง
เอาไปไว้ในบ้านเด้ออย่าไว้นอกบ้านเด้อ
นี่หน่อหนึ่งใช่
คนผ่านไปผ่านมาเด้อน่ะขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปผ่านมา
มัน มัน บ่ได้แล้วลูก
เขาสิลักเราเด้
เอาไก่ไปขายให้แม่น้ำผลให้มันงามสักกันจังเอาไป
<chuckles> ต้นไม้เหรอ ป๊าดเพิ่นตกลงกันได้ล่ะติเนี่ยอ๋อกำลังต่อรองกันอยู
กำลัง่ต่อรองตอนน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อสนอกยังไม่ตกลงกันนะ
อ๋อคนลพบุรีติ
ลพบุรี มันเคยมาเอาใหม่แม่เทื่อนึงแล้ว
เออใจถึงนะนี่
แม่น
ให้คันเราได้กำไรเนาะก็สิได้ประมาณ
เพราะว่า
10,000 เนาะ
ถ้าเรามาทำจำนวนจะได้เยอะกว่า
ใช่ๆๆ
เรามาตัดไปตัดไป ถ้าได้ที่ต้องการนะ
แต่พันธุ์ก็สวยพันธุ์ก็สวย
ถ้าได้ที่ต้องการนะ
จ้ะ
ถ้าได้30,000นะพี่แม่ปล่อยแน่นอนเพราะว่าหน่อใหม่มันออกมาก็จะเป็นห้าแล้วถูกไหม
แม่
อืม
เห็นไหม แค่แม่แบบมองเช้ามองเย็นก็ได้เงินนะเนี่ย
<chuckles>
ไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ย น้ำก็ไม่ได้ลดเท่าไหร่
อันนี้มันตั้งแต่นานแล้วนะลูก
ใช่หนูเห็นตอนนั้นน่ะ
เมษา
ใช่แต่ว่ามันก็ขึ้นมานี่ก็คุ้มแล้วนะแม่สองอันเนี่ย
ตั้งแต่เดือนเมษาแล้วเนี่ยต้นเนี่ยใช่
จ้ะ
ที่เราเอามา
อืม อันนี้นะแม่ขายกี่บาทเนี่ย
อันนี้ล่ะ
ใช่จ้ะอันนี้คืออะไรเนี่ยกวักมรกตด่างดำไหม
อันนี้ก็ด่างดำแต่ว่าด่างชมพูอันนี้
อ๋อ
มันจะเป็น silver แล้วก็มันจะเป็นหลายๆสีรวมกันในต้นนี้
อ๋อ
เพราะว่าสวนนี้เอามาจากสวนต้นหญ้ามีมากกว่า วัชพืช
อ
เนี่ย
ื
พันธุ์ก็มาจากสวนนั้นเลย
ม อ๋อ
ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อของ
ตัวนี้มันมีที่มา
เขามีที่มาเขามีแบบต้นพันธุ์สวย
ใช่เขาส่งนอก อันนี้พันธุ์สวย
อ๋อเขาทำขายนอก
ใช่เขาส่งนอกตัวเนี้ย
อื
เขาจะส่งนอก
ม
มันเป็น silver แล้วมันจะมีส้ม
อ๋อ
มันจะแล้วก็จะมีชมพู
เขาเน้นลูกค้าต่างประเทศ
นะ ใช่ใช่
ต่างประเทศก็ดีนะเขาแบบมีเงินแล้วเขาไม่ต่อเนาะ
ใช่ก็ไม่ต่อ
แต่พวกเราเนี่ยอยู่กันแบบพี่น้องต่อกันไปต่อกันมานี่แหละ
ใช่
อ๋อนี่เท่าไหร่นะลืมถาม
ตัวนี้แม่ขาย 7,000
อ๋อดูหน่อย
ใช่ขาย 7,000
ดูเป็นวาสนาตา
แต่ว่าหน อมันมีแล้ว เนี่ยมันก็ต่ออย่างนี้แหละถ้าต้นนี้ ได้28,000ต้นนี้ผมยอมซื้อ7,000มันว่าก็เลยคุยกันอยู่ตะกี้เนี่ย
อ่ะฮะ อ๋อ
ใช่ เพราะว่ามันมีหน่อมาแล้วไงลูกนึงไง
อื
มันกำลัง
ม
อันนี้
อันนี้แม่ขายเท่าไหร่นะ
7,000ต้นเนี้ย
เนี่ยมีหน่อมีหน่อแม่
ใช่ใช่ใช่
คุณแม่ถ้างั้นอย่าเพิ่งขายเลย
แม่ก็ยังว่าท่านได้ขาย
ถาว 50,000
ให้มันได้หาเงินกัน
เออ50,000เอาไปเบิ่งเสาเบิ่งแรงนี่แหละ
ใช่เพิ่งเสาร์เพิ่งแรก แต่
ถ้าตัดแม่ทำไมแม่ไม่ตัดขายอ่ะ
ยังไม่ตัดให้มันเป็นฟอร์ม
อ๋อ มันถึงจะได้เยอะเหรอ
แม่น
อื
ให้มันเป็นฟอร์มซะก่อนมันจึงจะได้หลาย
ม
เห็นบ่เขาขาย ไอ้อะไรนะ สวนอนุกรมนะก่อนละ150,000
อา
ก่อนละ 150,000ใช่
กวักมรกตนี่เหรอ
ก่อนละ 150,000
กวักอะไรคะ
กวักมรกตนี่แหละ
ดำด่างหรือว่าแคะ
ดำด่างนี่แหละ
อืมเขาทำเป็นฟอร์ม
ก็ทำเป็นฟอร์มบักใหญ่เลย
อืมมันก็สวยเนาะ
มันมีอยู่เจ็ดกิ่ง
อ๋อ
มีอยู่7กิ่ง
ถ้าเราทำเป็นฟอร์มมันก็อัปราคาได้นะแม่เนาะ
ด้วยราคาได้
ใช่ๆ
มันมีอยู่กลุ่มหนึ่ง
เออ
กลุ่มคนที่
กลุ่มที่ฝังเงินไว้ในดิน
ใช่ฝังเงินไว้ในดิน
<laughs>
สวยมาก
กลุ่มฝังเงินไว้ในดินก็มีนะคะเขาสร้างกำไรจากการปลูกต้นไม้ขาย
ใช่ อันนี้มันนี่เริ่มด่างแล้วลูก
อันนี้แม่ขายเท่าไหร่คะ
อันนี้ขาย 3,500 ค่ะ
อ๋อมีกี่ยอดแม่
ชำใบ นี่แค่ 2 ยอดเดี๋ยวมันก็แทงหน่อขึ้น
โอ้ อันนี้ล่ะคะ
อันนี้แทงหน่อขึ้นแล้ว
อื
อันนี้ 3,000
ม 3,000อันนี้สายพันธุ์เดียวกันไหมแม่
สายพันธุ์เดียวกันค่ะสายพันธุ์เดียวกันกับตัวนี้
อ๋อ
ตัวเดียวกันกับตัวนี้
ค่ะๆ
ตัวเดียวกันเอามาสวนเดียวกันเอาใบอันนี้เอาก้านมาชำ อันนี้เอาใบ
อืม
อันนี้เป็นใบนี่เป็นก้านเนี่ย
จ้ะ
สวนเดียวกัน นะ
อืม
ชมพูเหมือนกัน
ป๊าด คนปลูกก็ปลูกงามงามเนาะ
โอ้ยตายก็ทอกัน ถ้าตายเป็นหมื่นเหรอ <laughs> ว่าอย่าพาก
<laughs> ตายเป็นหมื่นเราก็ต้องให้มันได้มากกว่าหมื่นใช่ไหมแม่
ใช่ ถ้าตายเป็นหมื่นเหรอนั่นพวกแกพวกยังแม่โอ้ย
อืม ไม่เป็นไรเอาพวกนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ดูพวกนี้
เป็นหยังคือให้
ไปเห็นน่ะเขาเจ้าจับยัดๆใส่กันบ่
แ
ก็เลยคิดว่าจะเอาไปแยกขยายให้มันโต
ม่ซื้อมาใหม่เด้เนี่ย ซื้อมาค่ะ ไม่รู้ค่ะ
คนขายก็ไม่รู้ใช่ไหม <laughs>
<laughs> เฮาไปฟังซะโอ้ยมันเป็นไก่กันแต่ในสน
เออบางทีคนขายก็ไม่รู้นะว่าเป็นกวักอะไรเขาเลี้ยงมานานไง
ก็ แม่นก็เลยว่ากระถางละเท่าไหร่คะ หนูเอาแม่ มันว่าหนูเอาแม่ดอกหนูเอาพี่กระถางละ500หมดซั่นนะ
เฮ้ยตอนนั้นกอบักใหญ่ว่าติ
โอ้ย กระถางละ500
อือ
มันถูกตัวนี้ซั่นดอกแต่กูซื้อมากระถางละ3,000กว่าพุ่นจ้ะฮะ
ใช่ <laughs> โอ้ไซส์นั้นเราซื้อ3,000แต่เราไปเจอกระถางละ500ใช่ไหม
ใช่ กระถางละ 500
แม่เลยกวาดเรียบเลยใช่ไหมคะ
เอามาหมดเลย
เอ้ยเหมาหมดร้านเลยนะ
เอามาหมดเลย
ปะติโธ
เอามาหมดเลย
ตาถึงนี่นี่
เอามาหมดเลย
โอ้สวยๆคุณแม่ หนูชมหน่อยนะ ชมเป็นบุญตาหน่อยนะ
ใช่ใช่
กระถางนี้เท่าไหร่คะคุณแม่จะขาย
กระถางใหญ่เนี่ย
จ้ะอุ้ย
กระถางนี้ใช่ไหม1,900
อู้สวยนะเนี่ย
ใช่1,900
กอใหญ่แล้วอะ
1,900 2,500
ฟอร์มกอ นี่2,500
ใช่
2,500เหรอคะ
ตัวนี้2,500ค่ะ
ตัวนี้ล่ะคะอ๋ออันนี้2,500
ตัวนี้ 2,500 ตัวนี้1,900
อันนี้1,900 อันนี้ล่ะคุณแม่คะผูกแดงๆเนี่ย
ใช่ อันนี้คือ
แม่พันธุ์
อันนี้ไม่ใช่แม่พันธุ์อันนี้คือกวัก ก้านขาวด่างเขียวเขียวด่างขาวขาวด่างเขียวยังไง
อะไรนะ กวักมรกต
อะไรนะ
ด่างขาวก้านเขียว
ขาวก้านเขียว
อ๋อ
ด่างขาวก้านเขียวแต่ว่ามัน
อันนี้ใบเขาแก่แล้ว
ใบเขายังไม่กัด
เออ
เท่าไหร่ลูก
เดี๋ยวค่อยกัด
ใช่เพราะว่า
เพราะว่าเราเพิ่งออกมาชมแดดเนาะ
มันกัดน้อย ใช่ใช่ มันตั้งอยู่ที่นี่แหละ
ป๊า ด อันนี้ก็ด่างขาวก้านเขียวเพราะว่า
ใช่ด่างขาวก้านเขียว
ก้านเขาเขียวมาก
ก้านก็เขียว
เออเขาก็สวยนะ
อันนี้ก็ด่างขาวก้านเขียวแต่ว่ามันคงด่างมันชมพูใช่
อ๋ออันนี้ด่างอันนี้ด่างอันนี้ด่าง อันนี้ด่างของแท้
มันชมพู นี่ด่างของแท้เนี่ยเห็นไหม
เออจริงด้วย แม่ขายยังไงเนี่ย
ตัวนี้ยังไม่ขายเป็นแม่
อ๋อเป็นแม่พันธุ์
ตัดไปจำหมดแล้ว
โอ้ ปฏิโทปฏิโท สวนในตู้
นี่ซื้อมา นี่ซื้อมา900 <laughs> นี่ซื้อมา900มันมีตั้งแต่มีแต่ตัวนี้
ตอนนั้นกี่ใบ อ๋อซื้อมาตอนนั้นมี2ใบ
<laughs> ตัวนี้มันแตกมาหมดแล้ว
900 อันนี้คือลูกเขา
ใช่ใช่ซื้อมา900
ป๊า ด
ค่ะซื้อเพราะ
คุณแม่ของแท้ของแท้
ของแท้
ป๊าด
อันนี้เลมอน นี่เลมอน อันนี้ด่าง ไอ้อะไรนะโบราณ
อะฮะ
ไอ้เขาเรียกว่าเลมอนโบราณ
อ๋อเลมอนโบราณจ้ะ
เลมอนโบราณนั่นนี่พวกเหลือง
อืม โอ้มีแคะด้วยนะคะ
อันนี้แค่ค่ะแค่ด่าง
แคะด่างส่วนใบด่างนี่ตัดขายแล้วนะคะเหลือแต่ใบเขียว
ใช่ตัดขายหมดแล้วเนี่ย
อันไหนที่ด่างๆนี่ขาย
ขายหมดแล้วเนี่ย
เหลือแต่
ขายสองกิ่งละ
ใบไม่ด่างเอาเป็นแม่พันธุ์
ใช่
ขายยังไงคุณแม่ขา สิได้ไปนาบ่น้อมื้อนี้
มื้อนี้จะได้ไปหน้าบ่เนาะ
ข้าแต่มาเบิ่งกวักมรกต
เกี่ยวข้าวแล้วบ่ลูก
เกี่ยวข้าวแล้วแล้วที่นี่สิไปเมี้ยน ก็เลยว่าสิไปบ๊ายบาย
บางแดดมันลวกไงนี่ป๊าดมันแดด
อ๋อมันร้อนไงแม่
มันร้อนมันร้อนใช่
เออบ้านเราหน้าหนาวทำไมร้อนจังเลยเนาะ
ใช่ไม่รู้เนี่ยโอ้ แต่แค
คุณแม่ขายยังไงเนี่ยพวกนี้เนี่ย
่มันชอบ ตัวนี้ยังไม่สวยนะลูกยังไม่กล้าอยากจะขาย
อ๋อตอนนี้
ใช่
รอให้เขา
รอให้มันสวยก่อน
สวยๆก่อน
ดูสินะโอ้ยเน่าหมดแล้ว อันนี้ด่าง
อืม
ขาวก้านเขียวเขียวก้านขาวใช่
ขาวกันเขียวโอ้มีหัวด้วย
มันนี่ไงแม่เพิ่งชำเนี่ยมันคงจะออกแล้วล่ะเนี่ยเนาะ
ค่ะ
เริ่มละเริ่มตะปอแต่แปะ
เดี๋ยวก็มีลูก
โอ้ยมันมีนี่เริ่มมีหัวแล้ว
เออหัวเยอะเลยแม่
มีหัวแล้ว
แม่ขายไหมเนี่ย
ขายอยู่
จักบาท
เอาไปเอาให้
เฮ้ย
เอาไปรถ เอาไปเลี้ยงเออไปเลี้ยงไว้
ให้หนูเหรอ แม่ขอบพระคุณงามๆคือวางซั่นเนาะ
ไปเลี้ยงไว้ลูกหลาไปเลี้ยงไว้
กราบงามๆค่ะคุณแม่ขา
เออนั่นแหละไม่ต้องกราบหรอกเอาสิอายุสั้น
<laughs> อายุยืนล่ะ ว่าสิบ่ได้ไปเอาขาไก่อยู่มอใหม่มาให้ตินี่
บ่
<chuckles>
เอาไปหยังดอกแม่ตัวนั้นก็ได้ค่ะ
แม่มีหลายแล้วติ โอ้
อันนั้นขาไก่ดำกระดำด่างนะลูก
อือ เฮ้ย อันนี้ดำด่างเหรอ
ใช่นี่ดำด่างเนี่ยนี่ก็ด่างเนี่ย
เท่าไรเนี่ย
อันนี้12,000
โอ้
ใช่
12,000
12,000กระถางละ12,000แมวมา8,000
อ๋อเพราะว่าตอนนั้น
กระถาง8,000
มันยังมีไม่เยอะ
ใช่อัน
เพราะว่าอันนี้เพิ่งขึ้นลูกดูจาก
ใช่ใช่ใช่
ต้นเราก็รู้ว่ามีลูกใหม่นะแม่เนาะ
ใช่ใช่
อืมตอนนั้นแม่ก็จะได้มาไม่กี่ก้านหรอก ดูจากก้านเดิม
ประมาณ ประมาณเนี่ยแหละประมาณกอเก่ามันเนี่ย
ค่ะกอเก่าก็จะ
มีประมาณ3กิ่ง
3กิ่ง
ใช่
ที่เหลือก็เป็นขึ้นมาใหม่
ใช่ถูกต้อง
โอ้ปลูกง่ายเหมือนกัน
เงินแต่ได้
ต้องใส่ตู้อบเหรอแม่
เงินแต่ได้ก็บ่เหลือ <laughs>
<laughs> ฝังไว้ในดินใช่ไหมคะ
อันนั้น อันนั้นไม่ยังนอนโอ้ด่างด่างไอ้ขาวก้านเขียว
ฮะ ใช่ๆ
เดี๋ยวมาเก่าลอยแต่เหลือตนสัตว์
เออ
อันนี้ก็มันดำด่างนี่ลูกเนี่ย ดำด่าง เอามาเป็นตอมันไม่มีต้นแล้วแต่ตอมาซื่อ
ค่ะ
เนี่ย
อืม
มันใกล้สิกัดแล้วมันใกล้สิกัดด่างแล้วเนี่ย
จ้ะ
แต่ว่าพวกดำเนี่ยไม่เหมือนในนั่นหรอกมันจะเกิน
อื
มันจะเกิน
ม นี่แม่ขายไหมเนี่ย
ตัวนี้ยังไม่ขาย
อ๋อรอก่อน
ใช่รอก่อน
อื
ยังเก็บไว้ก่อนลูก
ม
ยังเก็บไว้ก่อนยังเก็บไว้ก่อน
สวยอยู่นะเนี่ย
สวยสวยใบมันถี่ดี
ค่ะใช่ๆอ๋อ
ไก่ดำไก่ดำด่าง ใช่
ไก่ดำด่าง
ไก่ดำด่าง
อ๋อใบเขาก็เลยถี่ยาวๆอย่างงี้เนาะ
ใช่ใช่นี่ไงพวกไก่ดำ
อ๋อ
แต่ว่ามันไม่ใช่ใบ มันไม่ใช่พันธุ์ใหญ่
แบบว่าเอาเหมาะสำหรับไปแบบ
ทีนี้ ใช่พันธุ์น่ารัก
เอาไว้โชว์น่ารักๆเนาะ
ใช่ ใช่ใช่พันธุ์น่ารักน่ารัก
อื
ทีนี้ก็แค่
ม
แค่เหลือง
อ๋อด่างเหลืองเหรอคะเนี่ย
ใช่ด่างเหลือง
แม่ขายยังไง
สวยด่างเหลืองตัวนี้7,000
อ๋อ7,000
ใช่
โอ้สวยนะ
7,000 เอามากันแพงครับบ่อยากผัก
เพราะว่าอันคนกำลังนิยม
ใช่ใช่ใช่
เลยราคาสูง
อันนี้มันขึ้นหน่อแล้วเนี่ยนะอันนี้เอามาก็ไม่ด่างเลยเนี่ยมันเสียงสิล่ะลูก
ค่ะ
เอามา2,500บ่ด่างเลยเห็นบ่
ต้องรอรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนเขา
ใช่ อันนี้เลมอน
อ๋ออันนี้เลมอนเตเนี่ย
เลมอนนี่เลมอน
โอ้แม่ซื้อมายังไงไม่ใช่ขายยังไงดีกว่า
เนี่ย อันนี้เลมอนนี่ตอนนั้นเอามา4,300
ใบเดียว
ใบเดียว
<gasps>
4,300เนี่ยว่าจะออกนอกนะแม่นี่
เมื่อ
ถามมันตายก็จบเลยเงิน4,300 บ่เหลือดอก
<laughs> เมื่อกี่เดือนที่ผ่านมาที่แม่เอามา
ไม่ หลายเดือนแล้วนะลูก
กว่าจะได้
3 เดือนกว่าแล้วนะ
กว่าจะได้สองใบนี่เหรอ
อันนี้เอามาจาก ไอ้ สวนต้นหญ้ามีมากกว่าวัชพืช
อ๋อ
มันมีที่มาสวนใหญ่เขา
แต่สวนเขาก็ใหญ่จริงๆแหละ
ใช่สวนก็ใหญ่มาก
เขาทำส่งนอกเนาะ
ใช่ก็ส่งนอก
อืม
หมู่นั้นก็เป็นด่างเหลืองธรรมดา
แต่ว่าเขามีตลาด เขามีตลาด
ใช่ด่างเหลืองธรรมดา เนี่ยเฉพาะต้นนี้แม่ก็
อืม ที่มีคนแบบ
เนี่ย
อ๋อ
เฉพาะต้นนี้แม่ก็มาเว้ยมันไหมตัวนี้ลูกตายแล้ว
มันร้อนใช่ไหมคะมันร้อน
มันร้อนจัด ออกมาแล้วมา
เอาออกมาอยู่โลกภายนอกค่ะ
ใช่ก็จะออกมาโลกข้างนอกมาแล้ว
อื
นี่ไง
ม
ต้นนี้แมวมา ต้นนี้เฉพาะต้นนี้แมวมา
ค่ะ
เนี่ย3,000 <laughs> สองใบเนี่ย
สองใบนี่เหรอ สองใบ3,000
สองใบ3,000เดี๋ยวมันก็ออกนอคางคางคางแมน
เดี๋ยวก็มีหน่อ อันนี้แม่ผสมอะไรเนี่ยขุยมะ